สวัสดีนะครับทุกคน พบกันในช่อง Jinmokaki Channel นะครับ อยู่กันกับเกม Restaurant Tycoon 2 นะครับ เราจะมาเปิดร้านอาหารกันนะครับ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ขั้นแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ว เขาก็ให้เราสร้างร้านใช่ไหม น่าจะสร้างร้านนะ โอเค กด ร้านอาหาร โอเค สร้างไปเลย ชื่อร้านอาหารของ Jinmokaki เอาเป็น Jinmokaki เฉยๆ Jinmokaki โอเค เราเอาชื่อนี้แหละ โอเค เราเลือกสไตล์ได้ด้วยเหรอทุกคน เฮ้ย คริสต์มาส ช่วงนี้เป็นคริสต์มาส เราเอาเป็นสไตล์คริสต์มาสไหม อันนี้เป็นกระจก อันนี้เป็นร้านแบบ อืม สไตล์นี้ก็สวยดี โอ้ มันมีหลายสไตล์นะทุกคน เราเอาสีแดงนี่แหละ สีแดงเรารู้สึกว่ามันดูแบบตั้งแต่หนึ่งกิโลอ่ะ เห็นมาแล้ว อืม นี่แหละร้าน เฮ้ย อันนี้ก็คือให้เราเลือกอาหารใช่ไหมทุกคน ก็คืออาหาร เลือกว่าเราจะขายอาหารแบบไหนใช่ไหม เราเลือก เราชอบอาหารไทยนะ เราก็เลือกอาหารไทย แต่จริงๆเราก็ชอบอาหารญี่ปุ่นนะ น่าจะเลือกอาหารญี่ปุ่น แต่เราลองเอาอาหารไทยดูก่อนนะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ ของขวัญ อ่ะ เปิด โอเค ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือแบบลูกค้าเข้าร้านก่อนที่เราจะเข้าอีก โอ๊ย แต่ว่าด้านในมันสีมันกระแทกตามากทุกคน สีมันแบบ อื้อหือ กระแทกตาอยู่นะ เฮ้ย เรามี เรามีสองโต๊ะเนาะ สองข้าง โอเค เอาอะไรจ้าลูกค้า ฉันกดดันตรงนี้เลย แครอทซุป แครอทซุปนี่มันอาหารไทยเหรอทุกคน ทำยังไงอะ ปรุงอาหาร สับ สับ สับแครอท ต้องกดอะไร อ๋อ กด double click เมาส์ โอเค แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็เสร็จสิ้น เอาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟพร้อมกันนะทุกคน ในในสับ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 ต้ม เราจะเอาไปเสิร์ฟพร้อมกัน ลูกค้าจะได้แบบทานอาหารพร้อมกัน อุ้ยมีลูกค้าคนนี้มา เดี๋ยวไปไปต้อนรับลูกค้าคนนี้ก่อน โอเค เธอมานั่งตรงนี้ เอาเดี๋ยวอันนี้ไหม อันนี้ไหม ลืมลืมลืม วันนี้ไหมไหมอะทุกคน อันนี้ทำไงอะ โยนไปให้ลูกค้า โยนไป เอาไป เอาไปกิน เอาไปกิน ลูกค้า เอาไปกินจ้า โอเค เอาคนนี้เอาอะไร เอาสั่งคนเดียวเหรอ เธอสั่งคนเดียวเหรอ อีกคนนึงไม่สั่งเหรอ คนนึงไม่สั่งเหรอ มาเป็นเพื่อนเหรอเธอ ทำได้อย่างเดียวเหรอทุกคน แครอทซุป มันเป็นซุปอะไรอะในภาคไทย นี่ก็ไม่รู้นะ นี่ก็ไม่รู้นะ มันเป็นซุปอะไรอะ เรามีด้วยเหรอแกงแครอท แกงอะไร แกงหน่อไม้ เราไม่เคยได้ยินนะ แกงแครอท กินเสร็จแล้วก็เชิญกลับบ้านจ้า ขอเงินด้วย จ่ายเงินให้เราด้วย อ๋อ สั่งอีก อ่ะ นี่ไงสั่งผัดไทย ปรุงอาหาร สูตรผัดไทย สับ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 เนื้อ สับเนื้อ อ่า ไปทอด มันต้องสับสองรอบเหรอ โอ้ ผัดไทยก็ดูเป็นเมนูที่ทำยากเหมือนกันนะ เสร็จสิ้น โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่ง โอเค ผัดไทย ผัดไทยจ้า รอแป๊บนึงนะลูกค้า นี่เก็บจาน โอเค เขาสั่งต่อนะทุกคน กินไม่อิ่มแล้วสิ เรารู้สึกว่าร้านมันแบบสีแดงมันแบบแสบตาไปไหม ใครคิดเหมือนเราบ้าง เอา เอาผัดไทยไป มันทำพร้อมกันสองคนไม่ได้เหรอทุกคน มันต้องทำทีละอันเหรอ อาหารของคุณกำลังไหม้ เอ้า ฉันทำอยู่นะ แต่ว่าเธอนั่นแหละทำให้มันจะไหม้ โอเคได้ยี่สิบหกบาท เราทำอะไรได้แบบว่าเราเพิ่มเมนูอะไรเนี่ยได้ไหม เมนูของฉัน เมนูเครื่องดื่ม คริสต์มาส ไทยอาหาร ปลดล็อกเพิ่มเติม ปลดล็อกเพิ่มเติมได้เหรอ อยากได้อาหารญี่ปุ่นอะ starter คือแครอทซุป แล้วอาหารจานหลักก็จะมีก๋วยเตี๋ยวราเมง ผัดไทย แล้วก็ไก่ย่างหรือเปล่าทุกคน จ้างเชฟมือใหม่ สองร้อย จ้างไปเลย เมื่อไหร่เชฟจะทำอาหารเป็นเนี่ย อยากได้คนลูกมือมาช่วยงานแล้ว โอเค คือเมื่อกี้มันผ่านไปหนึ่งวันถูกไหม เลือกสองเมนูเพื่อปลดล็อกอาหารสำหรับเด็ก อาหารญี่ปุ่นสำหรับเด็ก ปลาดุก อาหารปกติ เอ้ย เราเลือกปลาดุก เรารู้สึกว่ามันน่ากินอะเลือกหนึ่งจานเพื่อปลดล็อก อันนี้ก็คืออาหารสำหรับเด็กก็ไม่มีเลยเนาะ หรือว่าเราควรเลือกอาหารสำหรับเด็ก ซุปต้มยำดีกว่า ยินดีด้วยได้ปลาดุก แล้วก็ซุปต้มยำ เชิญนั่งจ้าคุณลูกค้า วี ไอ พี เชิญโต๊ะนี้เลย เราจะเอาซุปนี้เสิร์ฟให้ วี ไอ พี ก่อนนะ ถึงโต๊ะนั้นจะมาก่อนก็เถอะ วี ไอ พี สำคัญที่สุด เอาไปคุณ วี ไอ พี ตอนนี้เรามี buff คูณสองอยู่ตรงนี้ทุกคน น่าจะได้ฟรีมาแบบเริ่มเล่นเกม เดี๋ยวเราจะเล่นไปสักพักหนึ่ง นี่นี่ขนาดคูณสองแล้วนะ ได้แค่สามสิบเอ็ดหรอ อุ้ย วันนี้วันเกิดของคนนี้เหรอ เชิญ เชิญนั่งเลย Birthday Cake เราทำได้ด้วยเหรอ Birthday Cake Birthday Cake โอเค วันที่สองเสร็จสมบูรณ์ ปลดล็อกอะไรบ้างวันที่สอง อาหารญี่ปุ่น ไทยอาหาร อาหารสำหรับเด็ก อ่ะ เราต้องมีอาหารสำหรับเด็กหน่อยเนาะทุกคน ไม่งั้นมันก็ไม่ได้อ่ะ นี่ไงมีเด็กน้อยมาร้านอาหารแล้วทุกคน ตอนนี้เราทำอาหารรัวๆโดยไม่ได้มองเลยนะทุกคน เพราะว่าคนเริ่มเข้าเยอะแล้ว เราก็ทำไปเลยแบบไม่รอใคร จะให้พนักงานเสิร์ฟไปเสิร์ฟเอา อุ้ยเงินสดเราก็ต้องเก็บด้วย งั้นลูกค้าคนอื่นเข้ามาไม่ได้ เชฟเลเวลสองแล้วทุกคน โอเค เมื่อกี้ลูกค้า วี ไอ พี นะ ให้เงินเรา ยี่สิบห้า นะ แล้วก็ให้อันนี้โบนัสใช่ไหม มันก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ทำอาหารไปเรื่อยๆนะ ลูกค้าก็กำลังเข้ามา โอ้โห ลูกค้าเยอะเชียวทุกคน ด้วยร้านของเรานะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ร้านก็ตกแต่งด้วยธีมคริสต์มาส คุณลูกค้าต้องการอะไรครับ แครอทซุป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านนี้ กินเสร็จแล้วอยากสั่งเมนูต่อไปไหมครับ เชิญเลยครับ คุณลูกค้าท่านนั้นก็มาสองท่าน อ่ะพนักงาน หาที่นั่งให้คุณลูกค้าเร็ว นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กดเมาส์ไปทางซ้ายและขวาแหม กดย้ำๆตั้งนาน โอเค ทุกคน วันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะครับ ดูซิว่าเราจะปลดล็อกอะไรได้นะครับ เขาให้เลือกเมนู ก็เลือก อ่า ไทยอาหารแกงแดง แกงแดงนี่คืออะไรเหรอ พะแนงเหรอ เลือกพะแนงสิ ตอนนี้ตีหนึ่ง ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ <laughs> ไม่ขาดสาย ร้านอาหารเราก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้หยุดนั่งพักผ่อน ไม่มีเวลานอนให้ อ่า พนักงานเลย เราเปิดเรื่อยๆ ตอนนี้ร้านอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีคลิปต่อไป เดี๋ยวก็จะมาลงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บาย